สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลกับช่องของผมเองนะครับนายวรวิทย์คนนี้คนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับ ทุกๆคนอย่าลืมนะ ถ้าใครที่ชอบข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปนิดหนึ่งด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวภายในสโมสรกับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเดินทางไปพบกับสโมสร LASK ลินในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยลิเวอร์พูลจะใส่เสื้อสีม่วงนะครับ ก็สำหรับชุด third kit ของลิเวอร์พูลชุดที่ 3 นะครับที่เป็นสีม่วงเนี่ยจริงๆก็เปิดตัวมาแล้วสักระยะหนึ่งนะ เพียงแต่ตั้งแต่ณวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ยังไม่มีการใส่เสื้อสีนี้อย่างเป็นทางการสักกะทีนะครับซึ่งทว่าล่าสุด ทางสโมสรก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่านาทีลิเวอร์พูลเนี่ยจะเดินทางไปเยือน LASK ลิน ในรายการยูโรปาลีกนะครับลิเวอร์พูลก็จะใส่เสื้อสีม่วงนี้แหละ ทีนี้มาต่อเกี่ยวกับข่าวอัตราต่อรองกันหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยเบทแฟร์ได้ออกมาวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่ามีทีมไหนบ้างที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดนะครับ ก็เต็งหนึ่งนะครับก็จะยังคงเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนเดิมนะเต็ง2จะเป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเต็ง3ก็คือลิเวอร์พูลของพวกเรานี่เองนะครับ เต็ง4จะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างพลิกความคาดหมายนะครับเนื่องจากว่าทะยานขึ้นมาสู่เต็ง4ซะอย่างนั้นนะครับเต็ง5จะเป็นนิวคาสเซิลนะครับเต็ง6สโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเต็ง7จะเป็นสโมสรเชลซีนะครับและเต็ง8ไม่น่าเชื่อว่าจะยังคงติดอยู่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่อดีตดาวยิงสัญชาติซามูไรอย่างมินามิโนะกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยแกก็ได้ออกมายกย่องนะครับว่าตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนแนะนำอะไรกับเขาหลายๆอย่างมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็สำหรับทาคุมิมินามิโนะนะครับปัจจุบันแกก็กำลังค้าแข่งอยู่กับสโมสรโมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เป็นแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะมีความคิดถึงเขาอยู่บ้างนะครับเนื่องจากตอนที่เขาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยแกก็เต็มที่ให้กับสโมสรนะครับรวมถึงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ในหลายๆรายการด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่ออย่างเลกิฟ ได้เชิญทาคุมิมินามิโนะเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับแล้วก็สอบถามถึง ความรู้สึกที่เขาเนี่ยเคยได้ร่วมงานกับทางเจอร์เก้นคล็อปว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง มินามิโนะนะครับเขาก็ตอบประมาณว่า ตอนที่ผมย้ายไปที่สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าวิธีการเล่นของทางเจอร์เก้นคล็อปเขาจะเป็นประมาณไหนดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้นก็คือผมพยายามที่จะปรับปรุงตัวให้เล่นให้เข้ากับสไตล์การเล่นของทางเจอร์เก้นคล็อป พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามที่จะเล่นตามสไตล์ที่คล็อปเขาออกแบบมาเอาไว้ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดปากเปล่านะเขามีแผนงานที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนเขามักจะบอกเราอยู่เสมอว่าในตอนที่ฝึกซ้อมว่าเขาต้องการอะไร เจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาพูดกับนักเตะทุกๆคน แม้ว่านักเตะคนนั้นจะไม่ได้เป็นตัวจริงของสโมสรก็ตามเขาใส่ใจกับนักเตะในทุกๆตำแหน่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเคารพการตัดสินใจของทางเจอร์เก้นคล็อปนะผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่มีความเท่าเทียมกันมากๆไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติต่อตัวนักเตะหรือว่าจะเป็นการแสดงออกอะไรก็ตามเขาเนี่ยให้ความเคารพกับนักเตะทุกๆคนและนั่นทำให้นักเตะทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะสู้เพื่อเขาไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองทุกๆคนก็พร้อมที่จะเต็มที่ทุกๆครั้งที่ได้รับโอกาสในการลงสนาม ทาคุมิ มินามิโนะก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกับข่าวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต่อเลยนะครับมีการเปิดเผยว่าเทรนต์เนี่ยกำลังมีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลนะครับ ก็สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับไอ้เจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยอายุ 24 ปีนะแล้วก็มีสัญญากับ สโมสรลิเวอร์พูลอีกประมาณสัก 2 ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสื่ออย่าง 90 มิลได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยในตอนที่เทรนต์มีสัญญาอยู่ประมาณสัก 2 ปีกว่าๆนะครับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยดูเหมือนกับกำลังให้ความสนใจเจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อย่างใกล้ชิดเลยนะเพียงแต่เป็นทางด้านเทรนต์เองนะครับที่เขาเนี่ยในตอนนี้ยังไม่ต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นหัวใจของเขายังคงฝากไว้กับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมนะครับเขาต้องการที่จะเป็นนักเตะของสโมสร ในถิ่นแอนฟิลด์นี้ในแบบระยะยาว แล้วก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลก็มีการพูดคุยกันภายในเพื่อที่จะพยายามต่อสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ให้อยู่กับทีมในแบบระยะยาวแบบยาวๆไปเลยนะครับส่วนรายละเอียดว่าจะต่อสัญญากันกี่ปีเนี่ยในตอนนี้ทางสื่อไม่ได้บอกเอาไว้นะครับแต่ถ้าหากจะมาวิเคราะห์กันเองเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณทัก4ปีนะเพราะหลักๆทางสโมสรลิเวอร์พูลมักจะชอบต่อสัญญานักเตะอยู่ประมาณราวๆ4ปีนี้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กันอีกนิดนึงหน่อยดีกว่านะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาคิดว่าใครในสโมสรลิเวอร์พูลที่รับมือยากที่สุดในการฝึกซ้อมนะครับ ก็สำหรับรายละเอียดของข่าวนี้นะครับมันจะไปเชื่อมโยงกับบทวิเคราะห์ของสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนิดนึงนะครับโดยมันมีบทวิเคราะห์ของลิเวอร์พูลเอ็กโคที่เขียนถึงโมเมดซาลาห์เอาไว้นะครับประมาณว่าตั้งแต่ที่บังโมเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์นะครับตลอดระยะเวลา 6 ปีบังโมเนี่ยเป็นนักเตะที่รักษาสภาพร่างกายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอาการบาดเจ็บเนี่ยมีให้เห็นน้อยมากๆหรือบางครั้งถ้าหากมีเกิดขึ้นเนี่ยก็ใช้เวลาพักรักษาตัวไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับผิดกับนักเตะหลายต่อหลายคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเดียโกอันคันทาร่าหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าอิบราฮิมาโคนาเต้ ที่ย้ายมาอยู่กับทีมแค่ไม่กี่เดือนนะครับแต่ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็พักกันแบบยาวๆนะครับ ซึ่งประเด็นของบังโมนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่าง go.com ได้สอบถามไปที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยนะครับว่า คุณพอจะรู้ไหมว่าโมเมดซาลาห์เนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เขารักษาสภาพร่างกายให้แข็งแกร่งเอาไว้นานขนาดนั้น และอีกคำถามเนี่ยในช่วงซ้อมคุณคิดว่าใครเป็นนักเตะที่คุณเนี่ยรับมือยากที่สุด ทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเขาก็ตอบประมาณว่าอ๋อสำหรับ2คำถามนี้นะผมจะบอกว่ามันจะมีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยรักษาสภาพร่างกายตัวเองได้ดีมากๆนั่นก็คือโมเมดซาลาห์อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละและเช่นเดียวกันโมเมดซาลาห์คือหนึ่งในนักเตะที่ฟิตและรับมือยากที่สุดแล้วก็จะมีนักเตะอีกหนึ่งคนก็คือคอสตาชิมิกาสผมรู้สึกว่าเวลาผมเล่นกับเขาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะปวดหัว ส่วนสำหรับสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีสภาพความฟิตที่ ดีมากกว่าคนอื่นมันก็อาจจะเป็นเพราะทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาว่างอยู่ในยิมกันแทบจะทั้งวันนั่นน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีสภาพร่างกายที่ฟิตพร้อมสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพวกเขาน่าจะเป็น2คนที่แข็งแกร่งที่สุดมากๆในสโมสรลิเวอร์พูลที่ผมนึกออกณปัจจุบันนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันนะครับขออนุญาตยก2มือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วนะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและ สวีดัส ครับ